สวัสดีครับ วันนี้มาคุยกันในเรื่อง ห้า ขั้นตอนที่จะทำให้คุณกลายเป็นคน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่จะแซงหน้าคนอีก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ได้กันนะครับ คุณเคยรู้สึกเบื่อหรือว่าเหนื่อยล้าในการจมปลักอยู่กับความฝันถึงชีวิตที่เต็มไปด้วยความสำเร็จ การเติบโตและก็ความสมหวังหรือไม่ครับ ถึงเวลาแล้วที่คุณจะหลุดพ้นจากโซ่ตรวนแห่งความธรรมดา และปลดปล่อยพลังแห่งคนที่ประสบความสำเร็จที่มีอยู่ในตัวคุณออกมานะครับ ด้วยความคิด ด้วยกลยุทธ์ และด้วยความมุ่งมั่นในทิศทางที่ถูกต้อง คุณเองก็สามารถเป็นคนที่อยู่ในกลุ่มคนระดับท็อป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่กลายเป็นพลังที่ไม่มีใครหยุดยั้งได้ในชีวิตส่วนตัวและในอาชีพของคุณได้นะครับ จากเนื้อหาที่ใช้ได้ผลจริงใน อี พี นี้ คุณจะได้ค้นพบความลับในการเติบโตอย่างรวดเร็ว การเปลี่ยนแปลงนิสัยของคุณ และก็ทำลายอุปสรรคที่ขวางกั้นคุณอยู่นะครับ เนื้อหาใน อี พี นี้ได้กลั่นกรองภูมิปัญญาของผู้ที่ประสบความสำเร็จ และคนที่เริ่มต้นอะไรได้ยิ่งใหญ่ที่สุดออกมาเป็นพิมพ์เขียวที่ทำตามได้ง่าย ซึ่งจะทำให้คุณก้าวอย่างมั่นคงไปข้างหน้า แล้วก็ช่วยให้คุณปลดล็อกศักยภาพที่แท้จริงของตัวคุณได้นะครับ คุณจะไม่ถูกรั้งหรือว่าถูกขังไว้ที่เดิมด้วยความกลัว ความสงสัย หรือว่าความเข้าใจผิดๆใดๆอีกต่อไป ด้วยขั้นตอนที่ได้รับการพิสูจน์แล้วเหล่านี้ คุณจะพัฒนากรอบความคิดที่ไม่มีใครหยุดยั้งได้ สร้างความสัมพันธ์อันทรงพลังและควบคุมวิถีชีวิตของคุณเอง เตรียมออกเดินทางสู่การเดินทางที่เปลี่ยนแปลงชีวิต ซึ่งจะกำหนดคำว่าขีดจำกัดของคุณใหม่ ให้กลายเป็นคำว่าไม่มีขีดจำกัด และผลักดันคุณไปสู่ความสำเร็จที่ตั้งใจไว้นะครับ คุณพร้อมที่จะลงมือทำก้าวแรกสู่ชีวิตแห่งความสำเร็จที่ไม่ธรรมดาแล้วหรือยัง ยอมรับความท้าทายและเปลี่ยนแปลงโชคชะตาของคุณ ตัวตนในอนาคตของคุณจะขอบคุณสิ่งที่คุณทำในวันนี้นะครับ ห้า ขั้นตอนแซงหน้าผู้คน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ขั้นตอนที่หนึ่ง เริ่มต้นเล็กๆและสร้างโมเมนตัมเป็นกลยุทธ์ที่ทรงพลังที่จะขับเคลื่อนคุณไปสู่เป้าหมาย โดยทำตามขั้นตอนเล็กๆที่คุณจัดการได้ก่อน แทนที่คุณจะจมอยู่กับความยิ่งใหญ่ของความฝัน ให้คุณจดจ่อกับความก้าวหน้าที่เริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆ แล้วก็เพิ่มขึ้นแบบสะสมตามเวลาที่ผ่านไป ลองนึกถึงเอฟเฟกต์ที่เรียกว่าเอฟเฟกต์ก้อนหิมะนะครับ มันจะเริ่มจากหิมะก้อนเล็กๆที่เริ่มกลิ้งลงจากเนิน แล้วมันจะค่อยๆดึงเอาหิมะจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆเข้ามารวมกับตัวของมันเอง แล้วก็จะกลายเป็นก้อนหิมะที่มีขนาดใหญ่ขึ้นอย่างมาก แล้วก็มีแรงปะทะสูงในที่สุดเมื่อกระทบกับสิ่งกีดขวาง ตัวอย่างเช่น หากเป้าหมายของคุณคือการเป็นนักเขียนที่มีผลงานมากมาย ก็อย่าเพิ่งเครียดกับการหาวิธีเขียนนิยายเรื่องยาวให้จบภายในหนึ่งเดือน ให้เริ่มต้นด้วยการเขียนหนึ่งย่อหน้า หรือแม้แต่หนึ่งประโยคในแต่ละวันแทนนะครับ การกระทำที่เรียบง่ายนี้จะสร้างนิสัยที่แข็งแกร่งขึ้นในทุกวันที่ผ่านไป เมื่อคุณฝึกนิสัยนี้อย่างสม่ำเสมอ คุณจะพบว่าตัวเองเขียนมากขึ้นเรื่อยๆ และค่อยๆขยับเข้าใกล้เป้าหมายที่สูงสุดของคุณไปเรื่อยๆนะครับ ในทำนองเดียวกัน หากคุณต้องการเริ่มกิจวัตรการออกกำลังกายใหม่ ก็อย่าเพิ่งออกกำลังกายอย่างหนักเป็นเวลานานหลายชั่วโมงทันที แต่ให้เริ่มต้นด้วยการออกกำลังกายเพียง ห้า นาทีต่อวันก่อน แล้วค่อยๆเพิ่มระยะเวลาและก็ความเข้มข้นขึ้นนะครับ ในขณะที่ร่างกายของคุณปรับตัว วิธีนี้จะช่วยให้คุณแน่ใจว่าคุณไม่รู้สึกหนักใจท้อแท้และไม่ฝืนธรรมชาติของร่างกาย จนมีโอกาสที่จะบาดเจ็บจากการหักโหม ทำให้คุณมีโอกาสมากขึ้นที่คุณจะทำให้การออกกำลังกาย กลายเป็นนิสัยที่คุณทำได้ง่ายๆในที่สุด เริ่มต้นด้วยจุดเล็กๆ และก็สร้างโมเมนตัม คุณค่อยๆพัฒนานิสัยและความมั่นใจที่จำเป็นต่อการบรรลุความฝันของคุณ เป็นการเดินทางพันก้าวโดยเริ่มจากหนึ่งก้าวและเดินทีละก้าวซึ่งนำไปสู่จุดหมายปลายทางได้ในที่สุด เทคนิคการคิดในการสร้างนิสัยเริ่มต้นเล็กๆ อย่างเช่น แบ่งเป้าหมายใหญ่ออกเป็นงานที่พอจะทำได้ง่ายๆ และเสร็จในสองนาที เริ่มต้นด้วยชัยชนะเล็กๆ เช่น เขียนหนึ่งประโยคทุกวัน แล้วค่อยๆเพิ่มขึ้นจนกลายเป็นนิยายเล่มยาวในที่สุด อย่าคิดแบบว่าโลกนี้มีแต่ขาวและดำ ให้คิดว่าโลกนี้มีทั้งขาว ดำ และพื้นที่สีเทา เพื่อการเติบโตและก้าวหน้า ความสำเร็จไม่ได้เป็นเส้นตรงแบบเสมอไป ดังนั้นจงอดทนและก็บากบั่น จงเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนพอที่จะเริ่มสิ่งเล็กๆ และในเวลาเดียวกัน ก็เป็นคนทะเยอทะยานพอที่จะคิดการใหญ่ ความฝันที่จะเป็นนักวิ่งมาราธอนอาจเริ่มต้นด้วยการวิ่งรอบบ้านเพียงสามรอบในครั้งแรกนะครับ ขั้นตอนที่สอง ควบคุมแรงเสียดทาน ควบคุมแรงเสียดทานเป็นกลยุทธ์สำคัญในการจัดการความง่ายหรือความยากของการมีพฤติกรรมบางอย่าง การลดแรงเสียดทานอย่างตั้งใจสำหรับนิสัยที่ดี และเพิ่มแรงเสียดทานให้กับนิสัยไม่ดี คุณก็จะสามารถสร้างสภาพแวดล้อมที่สนับสนุนเป้าหมาย และแรงบันดาลใจของคุณได้อย่างเป็นธรรมชาติ เพื่อลดแรงเสียดทานสำหรับนิสัยที่ดี ทำให้สะดวกที่สุดที่จะทำนิสัยเหล่านั้น อย่างเช่น ถ้าคุณต้องการรับประทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพ ก็ให้เตรียมอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการเอาไว้ล่วงหน้า แล้วก็ให้อยู่ในจุดที่จะมองเห็นได้ง่ายเมื่อคุณเปิดตู้เย็นทุกครั้ง หรือว่าเตรียมของว่างเพื่อสุขภาพไว้ให้พร้อมในจุดที่คุณใช้ชีวิตอยู่บ่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นที่บ้านหรือที่ทำงาน วิธีนี้จะช่วยให้คุณเลือกอาหารที่ดีขึ้นได้ง่ายขึ้น แทนที่จะเลือกกินอาหารขยะ เพราะว่าคุณไม่สะดวกที่จะหยิบมันนะครับ ในทางกลับกันแรงเสียดทานที่เพิ่มขึ้นสำหรับนิสัยไม่ดีทำให้ยากที่จะเพลิดเพลินกับพฤติกรรมเหล่านั้น อย่างเช่นหากคุณกำลังพยายามลดเวลาที่จะอยู่หน้าจอเยอะๆในแต่ละวันนะครับ ให้คุณลองย้ายโทรทัศน์หรือว่าย้ายเครื่องเล่นเกมไปยังจุดที่มันเข้าถึงได้ยากขึ้น หรือว่าคุณไม่ค่อยเดินไปในจุดนั้น หรือว่าคุณตั้งรหัสผ่านในแอปบางอย่าง ให้ซับซ้อนจนจำได้ยากด้วยความจำล้วนๆ แล้วคุณก็เปลี่ยนมันทุกครั้งที่คุณเริ่มจำมันได้ แล้วก็อย่าใช้ระบบบันทึก password อัตโนมัติ การทำแบบนี้นอกจากทำให้คุณเพิ่มความปลอดภัยจากแฮกเกอร์ที่มากขึ้นแล้ว จะทำให้สิ่งเหล่านี้เข้าถึงได้ยากขึ้น มีขั้นตอนมากขึ้น จนทำให้คุณมีโอกาสกลับไปติดนิสัยเหล่านั้นได้น้อยลงนะครับ โดยพื้นฐานแล้วการควบคุมแรงเสียดทานนั้นเกี่ยวข้องกับการใช้ประโยชน์จากสภาพแวดล้อมของคุณ เพื่อให้นิสัยที่ดีทำได้ง่ายต่อการนำมาใช้ และนิสัยไม่ดีนั้นยากต่อการทำอย่างสะดวก การควบคุมแรงเสียดทานในชีวิตของคุณ จะทำให้คุณพร้อมสำหรับความสำเร็จ และสร้างการเปลี่ยนแปลงในเชิงบวกที่ยั่งยืนมากขึ้นนะครับ เทคนิคที่ใช้แรงเสียดทานให้เป็นประโยชน์บางอย่างอย่างเช่น ลดแรงเสียดทานเพื่อนิสัยที่ดี จัดชุดออกกำลังกายไว้ตั้งแต่ช่วงกลางคืนก่อนนอน เพื่อให้คุณหยิบชุดออกกำลังกายตอนเช้าได้ง่ายขึ้น เพิ่มแรงเสียดทานสำหรับนิสัยที่ไม่ดี เช่นใช้ตัวบล็อกเว็บไซต์เพื่อจำกัดการใช้โซเชียลมีเดียในช่วงเวลาทำงาน ความสม่ำเสมอคือกุญแจสำคัญ ทำให้นิสัยใหม่นั้นกลายเป็นนิสัยประจำตัว โดยการฝึกฝนทำซ้ำทุกวัน เปลี่ยนมันให้กลายเป็นธรรมชาติของตัวคุณ และสร้างกิจวัตรที่ทรงพลังนะครับ ขั้นตอนที่สาม กำหนดสภาพแวดล้อมทางสังคมของคุณ คุณเป็นค่าเฉลี่ยของตัวคุณเอง และคนอีกห้าคนที่คุณใช้เวลาด้วยมากที่สุด ดังนั้นอย่าปล่อยให้สภาพแวดล้อมทางสังคมของคุณเป็นไปตามยถากรรม อย่าปล่อยให้เวรกรรมนำคุณไปในการที่คุณจะคบใครและใครจะคบคุณ พระพุทธเจ้าสอนไว้ในมงคลชีวิต สามสิบแปด ประการข้อแรกเลยว่า อเสวนาจะพาลานังปันติตานันจะเสวนา แปลว่าอย่าคบคนพาลให้คบบัณฑิต ดังนั้นเลิกคิดอย่างผิดๆว่าการเลือกคบคนบางประเภทและไม่คบคนบางประเภทเป็นสิ่งผิดหรือสิ่งไม่ดีนะครับ กำหนดสภาพแวดล้อมทางสังคมของคุณ เน้นบทบาทที่สำคัญของสภาพแวดล้อม และความสัมพันธ์ของคุณที่มีต่อการเติบโตส่วนบุคคลและอาชีพของคุณ คนที่คุณเลือกใช้เวลาด้วย มีอิทธิพลอย่างมากต่อความคิด นิสัยและแรงบันดาลใจของคุณ ด้วยการดูแลจัดการสภาพแวดล้อมทางสังคมของคุณอย่างมีสติ คุณสามารถเร่งความก้าวหน้าไปสู่เป้าหมายของคุณได้ เพื่อยกระดับสภาพแวดล้อมทางสังคมของคุณนะครับ ให้ค้นหาบุคคลที่แบ่งปันแรงผลักดันของคุณ เพื่อความสำเร็จและการพัฒนา การคบหาสมาคมเหล่านี้จะท้าทายคุณ ให้ข้อมูลเชิงลึกที่มีค่าแก่คุณ และช่วยให้คุณมีความรับผิดชอบ เข้าร่วมกิจกรรมเครือข่าย เข้าร่วมชมรมมืออาชีพ หรือชุมชนออนไลน์ และมีส่วนร่วมในการสนทนาที่มีความหมายกับผู้ที่สร้างแรงบันดาลใจให้คุณเป็นต้นนะครับ อย่ากลัวที่จะออกห่างจากความสัมพันธ์ที่ขัดขวางการเติบโตของคุณ หรือว่าฉุดรั้งคุณไว้ จงรักษาความสัมพันธ์กับคนที่คอยแนะนำคุณให้กล้าทำสิ่งใหม่ๆ กับเพื่อนร่วมงานที่คอยกระตุ้นให้คุณเสนอโครงการดีๆ และคอยติดตามความก้าวหน้าของงานให้คุณ ให้คุณสร้างระบบสนับสนุนที่ทรงพลัง ซึ่งขับเคลื่อนคุณไปสู่ความฝัน และเสริมพลังให้คุณบรรลุศักยภาพสูงสุด ด้วยการสร้างสภาพแวดล้อมทางสังคมที่ดี เทคนิควิธีคิดบางอย่างที่ใช้ในการสร้างสภาพแวดล้อมที่ดีก็คือ ล้อมรอบตัวคุณด้วยเพื่อนร่วมงานที่เติบโตขึ้นตลอดเวลา ด้วยหัวหน้าที่เติบโตขึ้นอย่างมากและรวดเร็วในสายงาน และด้วยคนที่ให้คำปรึกษาดีๆเสมอ เข้าร่วมกิจกรรมเครือข่ายทำประโยชน์แก่สังคม เข้าร่วมชมรมหรือชุมชนออนไลน์ที่กระตุ้นซึ่งกันและกัน และส่งเสริมความสัมพันธ์ที่เป็นประโยชน์ร่วมกัน เลือกอยู่กับคนที่มีคุณค่าสูงที่เชื่อในตัวคุณ ค้นหาเพื่อนที่ผลักดันให้คุณประสบความสำเร็จมากขึ้น และพร้อมจะแบ่งปันแนวคิดที่ดีๆกับคุณ ทางเลือกในการสร้างสังคมนั้นเป็นของคุณ จงกล้าที่จะเปลี่ยนแวดวงสังคมของคุณให้ตรงกับแรงบันดาลใจของคุณ อย่าเสี่ยงด้วยการใช้ชีวิตกับคนที่ให้ความสนุกสนาน หรืออิ่มเอมใจแบบผิวเผินแต่เพียงอย่างเดียว อย่างเช่น คนที่ชอบชวนคุณสังสรรค์ที่เน้นแอลกอฮอล์ หรือว่าคนที่ชอบจับกลุ่มและหาเรื่องนินทา จับผิด วิพากษ์วิจารณ์ ซึ่งปกติจะเพลิดเพลินมาก แต่ไม่เคยให้ประโยชน์อะไรแก่ชีวิตของคุณในระยะยาวเลย ขั้นตอนที่สี่ สร้างสายตาและความคิดที่เฉียบแหลมแบบคนมีปัญญา คำว่าสร้างสายตาและความคิดที่เฉียบแหลมแบบคนมีปัญญานั้น เป็นวิธีการที่มีประสิทธิภาพในการทำความเข้าใจหลักการและกลยุทธ์หลักที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จ ด้วยการวิเคราะห์ความสำเร็จของผู้อื่น คุณสามารถค้นพบองค์ประกอบหลักที่ใครสักคนทำและนำเขาไปสู่ความสำเร็จ จากนั้นคุณปรับและใช้ข้อมูลเชิงลึกเหล่านั้นกับการเดินทางสู่เป้าหมายของคุณ ตัวอย่างเช่น หากคุณต้องการเป็นเลิศในโลกของการตลาดออนไลน์ ให้ศึกษานักการตลาดออนไลน์ที่ประสบความสำเร็จสูงสุดในสายงานของคุณ สังเกตกลยุทธ์ วิธีการและเนื้อหาของพวกเขา พยายามระบุหลักการพื้นฐานที่ทำให้งานของพวกเขามีประสิทธิภาพ ซึ่งอาจเกี่ยวข้องกับการทำความเข้าใจกลุ่มเป้าหมาย จิตวิทยาที่อยู่เบื้องหลังการส่งข้อความ หรือเครื่องมือและแพลตฟอร์มที่พวกเขาใช้นะครับ เมื่อคุณแยกโครงสร้างตัวอย่างที่ประสบความสำเร็จเหล่านี้ออกมาได้แล้ว ก็ให้นำหลักการสำคัญไปใช้กับความพยายามทางการตลาดของคุณเอง โปรดทราบว่าเป้าหมายของเรื่องนี้ไม่ใช่การก๊อปปี้หรือคัดลอกผลงาน แต่เป็นการเรียนรู้ ดัดแปลงและพัฒนา ใช้ความรู้ที่เพิ่งค้นพบนี้เพื่อกำหนดกลยุทธ์ที่เป็นของคุณเอง ปรับแต่งให้เหมาะสมกับจริต นิสัย และบริบทแวดล้อม และก็เป้าหมายเฉพาะตัวของคุณนะครับ การสร้างการมองอย่างเฉลียวฉลาดทำให้คุณใช้และอาศัยภูมิปัญญาของบุคคลที่ประสบความสำเร็จให้เป็นประโยชน์ และใช้มันเป็นแผนงานของคุณเพื่อนำทางไปสู่ความสำเร็จ เป็นกระบวนการของการเรียนรู้ ปรับตัวและเติบโต ซึ่งช่วยให้คุณก้าวไปสู่จุดสูงสุดในชีวิตส่วนตัวและอาชีพของคุณนะครับ แนวคิดบางอย่างเกี่ยวกับการมองอย่างเฉลียวฉลาด ลองทำสิ่งที่เรียกว่าวิศวกรรมย้อนกลับ ด้วยการวิเคราะห์ผู้ประกอบการที่ประสบความสำเร็จอย่างอีลอน มัสก์หรือคนอื่นๆที่คุณชอบและศรัทธา ลองคิด ลองอ่าน และวิเคราะห์กลยุทธ์หลัก และกระบวนการคิดของพวกเขา แยกแยะและทำความเข้าใจหลักการพื้นฐาน แยกแนวคิดที่ซับซ้อนออกเป็นองค์ประกอบพื้นฐาน เช่นทำความเข้าใจวิทยาศาสตร์ที่อยู่เบื้องหลังแคมเปญการตลาดที่ประสบความสำเร็จ สิ่งที่คุณเอาจากคนอื่นมาใช้ได้ผลนั้น มักจะเป็นแนวคิดที่เป็นรากฐานมากกว่ารายละเอียดยิบย่อยนะครับ อย่าขโมยหรือก๊อปปี้ แต่ให้เลียนแบบ รับแรงบันดาลใจจากสิ่งที่ดีที่สุด แต่เพิ่มวิธีที่เป็นเอกลักษณ์ของคุณเพื่อให้เป็นของคุณอย่างแท้จริง ขั้นตอนที่ ห้า ใช้ชีวิตด้วยวิธีคิดแบบนักวิทยาศาสตร์ ทำตัวเหมือนนักวิทยาศาสตร์ที่คลั่งไคล้การทดลอง เป็นวิธีการเสริมพลังที่สนับสนุนให้คุณปฏิบัติต่อชีวิตของคุณเหมือนชุดการทดลอง แนวคิดที่ทรงพลังนี้ช่วยให้คุณมีความกล้าสำรวจแนวคิด กลยุทธ์และเทคนิคใหม่ๆ โดยไม่กลัวความล้มเหลว เนื่องจากทุกผลลัพธ์คือโอกาสในการเติบโตและการเรียนรู้ ตัวอย่างเช่น หากคุณกำลังเริ่มต้นธุรกิจ อย่ากลัวที่จะทดสอบกลยุทธ์ทางการตลาดต่างๆ เพื่อดูว่ากลยุทธ์ใดให้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด เลือกใช้หลายแคมเปญ วิเคราะห์ข้อมูล และทำซ้ำกับแคมเปญที่ประสบความสำเร็จสูงสุด ในทำนองเดียวกัน หากคุณกำลังพยายามพัฒนาทักษะการสื่อสาร ให้ลองใช้แนวคิดต่างๆ เพื่อดูว่าวิธีใดที่ดีที่สุดสำหรับคุณ ทดลองเล่าเรื่อง กล้าแสดงออก หรือตั้งใจฟัง และสังเกตปฏิกิริยาที่คุณได้รับ การยอมรับกรอบความคิดแบบนักวิทยาศาสตร์ที่คลั่งไคล้จะทำให้คุณมีอิสระที่จะล้มเหลว เรียนรู้และเติบโต วิธีการนี้ช่วยให้คุณเปิดรับแนวคิดและความเป็นไปได้ใหม่ๆอยู่เสมอเข้ามาในชีวิต ช่วยให้คุณพัฒนาและปรับตัวเข้ากับความท้าทายต่างๆได้ ยิ่งคุณทดลองมากขึ้นเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งเรียนรู้เกี่ยวกับตัวเอง จุดแข็งและจุดอ่อนของคุณมากขึ้น ซึ่งนำไปสู่การเติบโตและการพัฒนาส่วนบุคคลในที่สุด เคล็ดลับบางอย่างที่จะใช้ชีวิตด้วยแนวคิดแบบนักวิทยาศาสตร์ก็คือ ใช้ชีวิตเหมือนชุดการทดลอง ทดสอบเทคนิคการทำสิ่งต่างๆ จนกว่าคุณจะพบวิธีที่ดีที่สุดหรือว่าเหมาะสมที่สุดสำหรับคุณ อย่ากลัวการสร้างแนวคิด สร้างต้นแบบ ทดสอบและทำซ้ำ ใช้ความคิดของคุณอย่างต่อเนื่อง ลองแนวคิดใหม่ๆ และเรียนรู้ทั้งจากความสำเร็จและความล้มเหลว เดินหน้าต่อไปอย่าท้อแท้กับความพ่ายแพ้ ให้ใช้พวกมันเป็นเชื้อไฟหรือพลังเพื่อขับเคลื่อนคุณไปสู่เป้าหมายแทน มุ่งมั่นในการเดินทางที่แสนพิเศษของคุณนะครับ การทำแบบค่าเฉลี่ยก็จะให้ผลลัพธ์แบบเฉลี่ยครับ ถ้าอยากหลุดพ้นจากความธรรมดา ก็ต้องทำนิสัยและกิจวัตรที่ไม่ธรรมดา พร้อมรับความเสี่ยง เรียนรู้จากความล้มเหลว และเติบโตจากความผิดพลาด ก้าวออกจากเขตสบายๆ หรือคอมฟอร์ตโซนของคุณ โดยจัดการกับงานที่ท้าทาย เรียนรู้ทักษะใหม่ๆ และยอมรับความไม่แน่นอน เพื่อหาวิธีป้องกันและแก้ไข ปลดปล่อยพลังของคุณและสร้างชีวิตที่คุณต้องการ เพิ่มพลังให้กับตัวเองด้วยความเชื่อว่าคุณสามารถบรรลุทุกสิ่งที่คุณตั้งใจไว้ได้ ด้วยความทุ่มเท ความอุตสาหะ และความคิดที่ถูกต้อง คุณสามารถแซงหน้าคนอีก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และมีพลังแบบที่ไม่มีใครหยุดยั้งได้ ลองทำ ห้า ขั้นตอนที่ทรงพลังเหล่านี้นะครับ และเปลี่ยนชีวิตของคุณให้เป็นการเดินทางที่ไม่ธรรมดา ซึ่งเต็มไปด้วยความสำเร็จ การเติบโตและความสมหวัง โปรดจำไว้ว่าขีดจำกัดเพียงอย่างเดียวของคุณ ก็คือขีดจำกัดที่คุณตั้งไว้ให้ตัวเองนั่นเอง ดังนั้นกล้าที่จะฝันให้ใหญ่และเริ่มลงมือทำให้มันเป็นจริง ขอบคุณที่ติดตามรับฟังนะครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้สามารถให้กำลังใจได้ด้วยการกดไลค์ กดติดตามช่องและร่วมคอมเมนต์ใต้คลิปกันนะครับ ขอบคุณครับ และสวัสดีครับ